มาโคตรช้าเลย สวัสดีครับ ผมชื่อคิรันฮะ เรียนอยู่สาขาภาพยนตร์
สวัสดีครับ ผมคิริวนะครับผม
แล้วทำไมมาช้าขนาดเนี่ยโทรศัพท์ก็มีไม่โทรบอกก่อนคุณเนี่ยเป็นพ่อสาวอยู่ใช่ไหม
ผมก็บอกแล้วผมขับได้ขับได้
แกจะโดนตื้มไหมริว
คำก็ตืบสองคำก็ตืบก็จะเหมือนแม่ไปทุกทีแล้วพี่
ตัวเป็นเด็กกันอยู่ได้
ขอโทษครับแม่
ฉันประกาศให้ทั่วเลย แกอยากเจอคิรันใช่ไหมล่ะ
ไหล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 เป่าเลย
ฉันว่าเป็นเป้าหมายหลักมากกว่า
จริง อย่าจูนพูดถูก
พี่อะเป็นแฟนกับพี่ผมใช่ปะ
แฟนเฟิร์นอะไร แค่บังเอิญนั่งบัสมาลงป้ายเดียวกับคิรันเท่านั้นแหละ แปลกจังเลยเนอะเราสองคนบังเอิญลงป้ายเดียวกันเลยอะ
งั้นเราขอเรียกเธอว่าอาสลีนะ
คิรันตะบ้า
ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
ตาสีฟ้าผมสีบลอนด์หุ่นนางแบบ
สวัสดีทุกคน น่ารัก เธอชื่ออะไรอ่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะ ให้ฉันพาเที่ยวมอป่ะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ยังไงฉันก็ต้องเป็นเพื่อนกับเธอให้ได้ คนน่ารักมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นายเลิกคุยเลิกตาม เลิกเจอกับเราสักที มันน่าเบื่อ
รู้สึกถึงจังหวะการเต้นของหัวใจเราหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกเวลาเราได้อยู่ใกล้กับเธอ
เวลาเธอยิ้มอ่ะ เธอน่ารักมากเลยนะ
ไอ้บ้า
พี่ขอถามอะไรน้องอย่างหนึ่งได้ไหม น้องชอบคิริวหรือเปล่า
มี something อะไรกับพี่ผมเหรอ
ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าที่เห็นหรอกคิรัน ฉันชอบนาย
ถึงเธอจะเกลียดฉันอ่ะ ฉันก็ไม่มีวันเลิกรักเธออ่ะ
แสดงว่าแกชัดเจนแล้วใช่ไหมว่าคนนี้อ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ก็จะคอยอยู่ข้างๆแกนะไอ้แสบ
มึงชอบสั่งใช่ปะ
เออ กูชอบสั่ง
มึงรออะไรอยู่วะ
เธอไม่รู้ก็ยังได้อยู่ใกล้ๆเธอ แอบมองตอนเธอเผลอก็ไม่ทำให้เธอนั้นลำบากใจก็ถ้าเธอ
ทีนี้ยังคิดว่าฝันอยู่ไหม
อยากเป็นแค่เพื่อนจริง
เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันนั้นได้เป็นคนที่แอบรักเธอ